สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่เราเทียบอัตราการสิ้นเปลืองของรถ 2 คันนะครับ รถ 2 คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตด้วยกันทั้งคู่เนาะก็จะเป็นรถกอล์ฟเป็นสปอร์ตขับ2นะครับรถของกอล์ฟเนี่ยจะใส่ล้อเอเวอเรสต์นะครับสปอร์ตขอบ 20 นะฮะเราจะเทียบกับรถลูกค้าซึ่งเป็นสปอร์ตขับ 4 นะครับแต่ใส่ล้อเดิมนะครับขนาด 18 เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะดูกันนะครับว่าอัตราบริโภคจะต่างกันไหมนะครับเดี๋ยวขอ reset รถผมก่อนนะครับเริ่มจากรถผมก่อน อันไหนทริปหนึ่งเนาะอันนี้ทริปหนึ่งใช่ไหม เราจับกันที่ทริปสองนะครับพอทริปหนึ่งก็ ยาวเหมือนเดิมนะครับเราจะได้ไว้ทำคลิปเรื่องของ 15,000 กิโลได้นะเราก็จะใช้ทริปหนึ่งเป็นอย่างนั้นทริปสองเราก็เอาไว้มาจับกัน ส่วนรถลูกค้าทริปไหนก็ได้ นี่เพิ่งมาเติมน้ำมันเสร็จ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับ เราจะได้รู้ โอเค วันนี้ ก็วิ่งประมาณสัก400 400 500 โลแหละเนาะเพราะว่า400 กว่าโลยังถึงที่พักอยู่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็ต้องตีไปส่งลูกค้าอีกนะก็น่าจะประมาณ400ถึง500 กว่าโลนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนเนาะ ก็ที่ที่วิ่ง ยุงขึ้นรถ หลายตัวเหลือเกินนะครับวันนี้วิ่งก็มีทั้งณตอนนี้ก่อนนะระยะทางไปเนี่ย430 กว่าโลเนี่ยนะครับไม่รวมหลงนะครับก็จะเป็นทางขับปกตินะ แต่หลังจากเนี้ย นะครับ ช่วงที่หลังจากที่พักไปส่งลูกค้าเนี่ยจะเป็นเขาแล้วนะครับเราจะได้รู้แล้ว ว่าอัตราบริโภคนะครับมันช่วงไหนเป็นยังไงของรถแต่ละตัวนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นช่วงแรกนะครับอันนี้รถส่วนตัวผมนะครับที่แฟนผมขับมาก็ประมาณ89 กิโลนะครับ 13.1 เนาะอันนี้ผมมาจอดรถนะแล้วก็มาทานข้าว ฝนตกก็เลยมันหนีมาสตาร์ทรถทานข้าวนะครับก็เนี่ยให้ดูนะอ่ะเราไปดูรถลูกค้ากัน นะครับ หนึ่งนะ ดูดิ ลูกโคนน้ำท่วมปั๊ม คือผมยังไม่ได้กินข้าวเลยไง นะครับแล้วจะออกไปนั่งกินข้างนอกก็ดันฝนตกก็เลยต้องมาสตาร์ทกินอยู่ก่อน อ่ะครับ ไป เดี๋ยวพาไปดูรถลูกค้า ดูดิ ยังอยู่นี่เลย <laughs> เอาไว้เท่าที่เรา พอรองท้องก่อน ก็จะต้องเดินทางไปอีกยาวไกล แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม ทิ้งขยะก่อน เรามาดูกัน เปิดหมดแล้ว ฮึบ ล็อกรถก่อน สมัยนี้อันตราย นี่นะครับ 12.5 นะฮะ รถติดหน่อย โอเคนะครับ ก็ขอโทษนะครับผมวางของ อันนี้ก็ให้มาดู เนาะใน ช่วงแรกที่เราขับมานะครับ ช่วงประมาณสัก 90 โลแรกนะก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นี่ นะ เซ็นเซอร์เนาะ ใช้ได้นะครับ ที่เมื่อกี้มันเห็นตรงนี้เพราะอะไรนี่เห็นไหมหน้าซ้ายมันจับแท่นนั้นอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตอนช่วงต่อเนาะว่า ตัวเลขจะเท่าไหร่จะห่างกันเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ ตอนถึงที่พักเนาะเมื่อคืนผมไม่ได้ถ่ายก็นี่เลยตอนเช้านะครับ เราก็วิ่งมา 427 กิโลนะครับ 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้คือที่เราวิ่งมาถึงที่พักนะเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งก่อน อีกคันหนึ่ง อันนี้ 428 เนาะ 15.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ รถที่เป็น รถส่วนตัวประหยัดกว่านะ 15 กว่านะครับ รถลูกค้าที่ผมใส่ขับ 2 มานะ วิ่งอยู่ 14 กว่านะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ผมขับไปถึงลูกค้าก็จะอยู่ประมาณสัก อีก 86 โลนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการช่วงที่ขับอยู่บนเขาแล้วขึ้นเขาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวเลขจะเปลี่ยนไปขนาดไหนครับ ก็ถึงที่หมายแล้วนะครับ 511 กิโลนะ 13.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้รถลูกค้าเนาะ มาดู รถส่วนตัวกัน นะครับ รถส่วนตัวก็ นี่ เพิ่งมาถึงกันเลยรถลูกค้าใช้น้ำมันไป 1,156 บาท นะครับ นี่รถส่วนตัววิ่ง 14.7 นะครับก็ให้ดูแหละครับสปอร์ต ขับ2กับขับ4นะแต่ใช้ขับ2ด้วยกันทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมวิ่งกลับนะครับแวะซื้อของฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะให้แอดมินที่บริษัทนะครับจนไปถึงที่ทำงานนะครับว่า อัตราบริโภคนะครับรถผมจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับนะครับก็ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็มาแวะเติมน้ำมันนะ ก็ 1,047 กิโลนะครับ14 กิโลเมตรต่อลิตรเนาะก็คำนวณมาแล้วนะครับทริปนี้ก็ใช้ไป 2,351 บาทนะครับ ก็ไว้เป็นข้อมูลนะครับในการประกอบการตัดสินใจนะครับ ยังไงนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ